อยู่ตรงนั้นแหละ
อะไรนะ
อย่าบังนะ อย่าบังนะ พี่อย่า
บอกพิกาดเลยนะไม่ใช่
พี่กาดหมดแล้ว คีด คีดขอตัวนึง คีดคีบให้ได้นะ รอ
อยากได้ anxiety
ได้ไหม
ผมผมไม่นิยม
ได้ไหมได้ไหมเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ง่ายแบบนี้เลยเหรอ โอเคแล้วพอตัวเดียว
ขอแล้วเปล่า คีดคีบให้พี่สิงห์บ้างดิ
ไม่เอา
จะยากหน่อย พี่หนูตัวไหนเนี่ย สลับกันเล่นได้นะพี่สิงห์สลับเล่นได้
บอกว่ามีแบบมาไม่ต้องการไม่ต้องการแบบพี่
ตัวสีเขียว
ตัวชมพูคีบยังไงเหรอ
เขาให้ไว้เป็นพ็อป เขาให้ไว้เป็นพ็อป
ยากอ่ะ
แป๊บนึงนะเดี๋ยวเอา discuss discuss ก่อนแล้วว่าเวลาหมดเลย discuss เออเออ
สีฟ้าอุ้ยสีสิบ
โอ้นี่เดียวนี่เดียว
งานพี่ยุ้ย
อุ้ยเอาตัวสีเขียวลงหน่อยได้ไหมฮะ
ทำไมล่ะฮะ
ไม่ได้แค่เน็ตหรอ
ใช่ โอ้
อุ้ยเลย
เกดว่าสีเขียวง่าย
ใช่แล้ว
โอ้โหความพยายามของทั้งคู่ จะเป็นผลไหม
ได้แล้ว
อีกรอบหนึ่งได้แล้วอีกรอบหนึ่งได้แล้ว
ได้ไหม
อ๋อโอ้ยในใหญ่
คิด แม่
มันต้องไม่จับหัว
ได้เปล่าโอ้ยได้อีกตัวแล้ว
ขยับแล้วขยับแล้วอีกอีกรอบนึง ต้องกดเดียว อุ้ยเลยนิดเดียว อ่ะถ่ายรูปแล้วก็ถ่ายรูปอันนี้ก่อนคนละตัว
ให้ให้พี่ปอยถ่าย
สองนิ้วให้แล้วนะ เราเป็น background แล้วนะเป็น background ให้แล้วนะ เสร็จแล้วเหรอ พีท ขอได้เปล่าพีทไม่ให้เหรอ โอ้ น้องก็ถ่ายรูปเหรอ ทำไมวันนี้น้อยจัง